ครับสวัสดีครับนะครับ ตอนนี้โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายของ นะครับรัฐบาลนะครับวันที่1พรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับแอดก็ได้ไปถ่าย น้องณดามานะครับนะ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะครับ แล้วก็ มาสรุป ต้นไม้ด้วยนะครับนะ เลขธูปมี ตัวไหนนะครับเลขต้นไม้มีตัวไหนนะครับแล้วก็น้องณดา ได้ตัวไหนนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะให้ ดูไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วนะครับท่านไหนที่รับชมใหม่ๆนะครับอย่าลืมนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะครับ ต้นไม้ก่อนนะครับสรุปไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะ ทั้งคลิปของน้องณดาทั้งต้นไม้แล้วก็สรุปไปเลยทีเดียวนะครับขอให้พี่น้องนะครับ ทุกท่านเลยนะครับก็ไปดูด้วยกันเลยนะครับ ไป นี่แหละครับ คือ หวย ต้นไม้นะครับหวยต้นไม้นะครับได้ตัวนี้นะครับแอดเขียนให้ ดูแล้วนะครับนะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับต้นไม้แล้วก็เลขธูปนะครับ ก็อยากให้พี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับ ได้ โชคได้ลาภด้วยนะกับต้นไม้นะครับที่แอดไปส่องเห็นนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็เลขธูปนี้ก็4 5นะครับ2 4 5นะครับแล้วก็เลขต้นไม้นะครับเลขต้นไม้ก็4 6นะครับ5 6นะครับนะหรือ4 5 6นะครับ3ตัวนะครับ4ข้างบนนะครับ5แล้วก็6นะครับนะ ถ้าจะเห็นชัดๆมากที่สุดก็คือ4 6นะครับนะ รวมเลยนะครับก็4 5แล้วก็4 6แล้วก็5 6นะครับนี่แหละก็คือ เลขต้นไม้กับเลขธูปรวมกันนะครับนะ ได้3คู่นะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ของน้องณดานะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะครับ สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับสไตล์ธนากรเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้มาหาน้องณดาเนาะ อยากให้น้องณดาจับนะครับ จับตัวเลขนะครับ มาเบิ่งกันนะครับเนาะว่า น้องณดาจะจับตัวไหนนะครับน้องณดายิ้มหน่อย อันดี นะครับเดี๋ยวน้องณดานะครับนะ จะมาจับ มาครับ เดี๋ยวน้องณดาจะมาจับ ให้ปลาเบิ้งนะครับเนาะ ต้องทำเสียงดังโพดนะครับ มองนี่ดีกว่ามาน้องณดามา น้องณดาเอาจับให้เอาน้องณดามาจับนี่เร็วๆมา นี่เอามา นี่ จับให้ตะดิ่งหน่อยจับ มาจับมาอันหนึ่ง มาเปิดดู เห็นตัวไหนบ้าง เอาให้ตะดิ่งเจ เด้อเดี๋ยวจับจับเบิ้งสิจับเบิ้งสิเดี๋ยวนี่ เลขอะไร เลข2นะครับเลข2นะครับ เลข2นะครับ เดี๋ยว มานี่มา ครับจับเราใบหนึ่งเลข2นะครับเนาะมาเบิ้งอีก
จับใบหนึ่งจับไป
2ใบ <laughs> เอานี่เอาจับ
จับไป
จับอีก
ให้ไปให้ไป
เปิ ด
ให้ไปให้ไป
เบิ้งตัวใด0นะครับนี่นะครับ2แล้วก็0แล้วนะครับเอามาพันใจอีก
จับอีกจับอีกจับอีก จับตัวนี้
นี่2 ตัว3ตัวนะครับนี่
โอ้จะเปิดเอง เปิดได้พอ
เปิดเองตัวไหนอ้าว ได้0อีกเตี่ย <laughs> 200
อืม
พันใจ อีก2ตัวนะครับอันนี้3ตัวได้แล้วนะครับ3ตัวได้แล้วนะครับ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง อีก
นี่2ตัวนะครับ
แกะเอง เกิดเองได้อีหลี
หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง
หมายเลข2หมายเลข1
หมายเลขหนึ่งไหนเปิดเบิ่งดีก่อนเปิดเบิ่งดีก่อนไม่เห็น
หนึ่ง
เดี๋ยวอีก หมายเลขหนึ่งนะครับเนาะ พัน อยากนอนเลยได้ไหม
อืม
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
เวลาจับอีกเด้อจับ อืมจับเก่งจังเลย เด้อเด้อเด้อ อ่า
เลข 919นะครับเนาะ19โอเค
เก่งเก่งจังเลย
นะครับเอาอันนี้ไปไว้อยุทธงคือเก่าเนาะน้องระดาจบแล้วบ๊ายบาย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 
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อยู่นอน
เฮ้ย ข้าวเนาะอยู่นอน เป็นยังไงครับนะครับ กับ คลิปของน้องณดานะครับ เห็นเป็นยังไงครับเห็นแตกต่างกันเป็นยังไงนะครับเนาะน้องจับได้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับนะว่าน้องจับได้200นะครับเนาะแล้วก็2ตัวน้องจับได้19นะครับ โอ้ งวดนี้จะมีศูนย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ ภาวนาให้ออกบนนะพี่น้องเนาะ นะครับขอภาวนาให้ออกบนเลขต้นไม้ขอให้ภาวนาให้ออกล่างเนาะนะครับขอให้ของน้องระดาเฮงปังเลยนะครับนะ ก็เป็นไง19 2ตัวนะครับ2ตัวที่น้องจับให้ด้วย2ตัวล่างนะครับคือ19นะครับแล้วก็ บนนะครับก็200ก็อย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละนะครับ นะครับก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะ กดติดตามให้ด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับวันนี้โชคของเรา อยู่ตรงนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับกับวันที่1กับรางวัลที่1นะครับนะวันที่1กุมภานะครับ เดือนใหม่เดือนแห่งความรักนะครับนะ มันจะต้อง ตัวเลขของสไตล์ธนากร ให้ความรักพี่น้องไปนะครับนะครับให้ความรักพี่น้องไปนะครับก็ได้ตัวเลขที่ดีนั่นแหละคือตัวเลขที่ท่านชอบนะครับ ท่านรักมากที่สุดนะครับตัวเลขตัวนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน เฮงๆปังๆนะครับขอให้โชคดีนะครับ นะก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับและก็หวังว่าพี่น้องคงจะไม่ทิ้งกันเนาะนะครับเนาะนะครับก็เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่อย่างนี้นะครับนะ มาเอาโชคเอาลาภด้วยกันอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยากจะให้พี่น้องได้จริงๆนะครับจากใจของสไตล์ธนากรที่มอบให้พี่น้อง อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับเนาะนะครับก็เราก็ มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกันก็คือนะครับ มีเงินมีทองเนาะพี่น้องเนาะ มีโชคมีลาภนะครับที่จะ มอบให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับเนาะ นะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภกับสไตล์ธนากรนะครับนะท่านไหนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับนะเข้ามาแล้วนะครับโชคลาภก็เป็นของท่านทันทีนะครับนะ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ คิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับนะสมปรารถนาที่ท่านอยากจะเข้ามาขอ โชคลาภกับสไตล์ธนากรนะครับสไตล์ธนากรก็ จัดไปเลยนะครับกับโชคลาภอันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับแอดก็ขอยุติ ไว้เพียงนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ สไตล์ธนากรนะครับนะอย่าเก็บอย่าจนนะครับคิดสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาทุกประการนะครับนะ ขอให้โชคดีมีชัยทุกเรื่องที่ท่าน ปรารถนา ก็ขอให้สมพรนั้นเป็นดัง ที่ท่านสมปรารถนาเนาะนะครับก็วันนี้แอดก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้แอดก็ สวัสดีครับนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีชัยสวัสดีครับ